โอ้ยฉันตื่นเต้นมากเลยฉันจะได้เข้าร้านอาหารตุงๆแล้วเนี่ย
เอ๊ะตื่นเต้นเหรอฮะตื่นเต้นใช่ไหมแซงเลยนี่ไง
อ้าว เอาแกจะใส่ฉันได้ไงฉันจะจับมือกับตุงๆก่อนเนี่ย
จับมืออะไรฉันไม่สนใจฉันแซงหมดไม่สนลูกใครนี่ไง
นี่ ฉันเป็นแฟนคลับตุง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 ซาฮูรานะ
ไม่รู้แซงให้หมดบอกเลยนี่ไง
อ๋อ
ไปจับเบื่อแกนี่ก่อนไป
ไม่นะฉันไม่อยากอยู่ท้ายแถว
ไปยายไปยายเจ้าต่อลงไปช้ายายต้องได้เข้าร้านก่อน
อ้าว เอา โอ้โหแล้วไปอยู่กับฉลามโอ้ขอบคุณมากแฟนคลับดูคลิปโอ้นี่ดูนี่ต่อแถวแล้วฉันมาอยู่ท้ายแถวขอแซงนะ คุณแฟนคลับขอแซงก่อน เอา
ไม่ยอม
โอ้โห
จะเป็นแฟนคลับเขาก็ไม่ให้แกแซง
ไม่ยอมเขาไม่ยอม
แฟน
ง่ายๆหรอกก็ต่อตอร์ปิโด
แม้แต่แฟนคลับก็ยังจับมือตุงๆเหรอเนี่ยไม่อยากจับมือพี่ต่อตอร์ปิโด
ไม่มีใครเขาอยากจับมือกับแกหรอก
โอ้โหนี่ ทำไงดีเนี่ยทุกคนดูดินี่บรรยากาศของร้านตุงๆนะครับนะมันรอบด้านแต่เรายังไม่ได้เข้าร้านตุงๆเลยมาไปแซงฮึบไปคุณยายหลบไป
ว้าว
หลบไปคุณว่านี่
เอาเฮ้ยโอ้โห
หลบไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่มีใครได้เข้าร้านทั้งนั้นต้องเป็นฉันคนแรกนี่ไงเป็นไงล่ะโอ้โหอุ้ยได้ไงข้างหน้าตุงๆกับจระเข้ดูมีแฟนคลับเจ้าหมีด้วยมาทักเห็นวะ
โอ้น่ารักจังเลยแฟนคลับทุกคน
แฟนคลับเจ้าหมีก็ต้องแซงสินี่ไงล่ะโอ้
เอ้าเฮ้ยได้ยังไงแซงแฟนคลับฉันเหรอฮะฉันไม่แกแซงฉันหรอกบอกเลย
เอาไปไหนอ่ะ
นี่ไง
นี่แหละ
เฮ้ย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 
นี่แหละเอาสิ
อย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาสิ
เฮ้ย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 
อ๋ อ อ๋อ
ไม่ต้องเถียงกันไม่
มาดิ
ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ล้นไอ้ล้นลงมาไอ้ล้นลงมา
ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกัน
ลงมาเดี๋ยวนี้
ไม่ต้อง
ตบหนึ่งแตกเลยเฮ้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 ย
ไม่ต้องพูดทุกคนไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ได้เดี๋ยวฉัน
ไม่ต้องพูด
รอแกสองคนแซงกันเนี่ยฮะอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ต้อง อ้าวอ้าว
เอาไอ้ล้นลงไป
เอา
ลงไปลงไปไอ้เจ้าจะหัวยอดลงไปเลยเจ้าครูบอดี
ล้น
เนี่ยใกล้แล้วเนี่ยเราจะได้เข้าคิวถึงแล้วเนี่ยเห็นป่ะเจ้าหมีเราเป็นที่แรกๆเลยนะเนี่ย
อยู่อะไรที่แรกใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ร้านตุกๆอ้าว
ที่แยกเหรออ่ะฉันเอาด้วยเนี่ยจะได้ถึงช้าๆเย่
อ้าว อ้าว
อยู่ด้วยอยู่ด้วยอ่ะอยู่ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวแต่ละคนอ้าวฉันอยู่ที่12แล้วเนี่ยพวกแกทำอย่างนี้เหรองั้นก็ต้องไม่มีใครได้เข้า
ทำไม
ทำไมแกจะทำไมฮะ
ทำไมมีอะไรทำไม
จะทำอะไรฮะ
ไม่มีใครได้เข้าทั้งนั้น
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยอ่ะเดี๋ยว
เว
เฮ้ยเดี๋ยว
เรดาวีวอวีวอไฟไหม้ไฟไหม้เอา
อ้าวเฮ้ย
แกไฟไหม้ยังไงแกไปอยู่ข้างหลังแล้วให้ฉันกับแกนี่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ก็แซง
อะไรเนี่ยแล้วทำไมโอ้โห
เกมนี้มันอยู่ข้างหน้าแล้วไอ้ต่อ
เดี๋ยวฉันทำให้มันอยู่ข้างหลังให้ได้เดี๋ยวดูนะเจ้าหมีเริ่มได้ วีวอวีวอ
ไอ้
วีวอวีวออุ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
อะไรอะ
โถที่หนึ่งเลยโอ้โห
โอ้โห ดูดิย้ายมาอยู่ที่18เลยอะจากเมื่อกี้ที่ใกล้ๆอะอีกนิดเดียวแล้วทำไมเจ้าต่อทำกับฉันอย่างนี้ได้ฮะ
โอ้ยฉันจะได้เข้าแล้วอ่ะ เอาเดี๋ยว
นั่นไงที่3
ไม่ทำอย่างนี้ได้ยังไง
อ่ะก็เขาทำไปแล้วอะค่ะพี่น้อง
จะถึงอยู่แล้วเนี่ยเจ้าหมีแกดูดิ
เออใช่เขาทำงี้ได้ไงอ่ะโอ้โหไม่ดีเลยไม่ดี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 เลย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ไอ้บอดี้ไอ้โลนไอ้ทุเรศ
ไม่ดีเลย
นี่คุณบอดี้แกต้องไปอยู่ท้ายๆ โดนแน่
โดนแน่แกโดนแน่เจ้าต่อตอร์ปิโดมีอะไรแกล้งมันไหม
ไปอยู่ท้ายๆไป
ไอ้โอ้โห โอ้วิ่งอย่างไกลเลย
เอา เดี๋ยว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 
ที่พวกเราจะได้ยืนมาอยู่ท้ายเลยเนี่ย
เดี๋ยว อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยว
ทำไมฉันอยู่
แล้วทำไมแกมาอยู่ท้ายอ่ะ
อยู่โหลสุด
ทำไมฉันอยู่ท้ายอ่ะ
ชอบแกล้งชาวบ้านจนอยู่โหลสุด
ช่วยด้วย
เอ๋เจ้าต่อ
คุณยายก็อยู่นี่
ย้ายมาอยู่กับแกแล้ว <laughs> อยู่ใกล้กันเลยนะ
โอ้โห อะไรเนี่ยว่ะฉันแซงแล้วนี่เงินเยอะครับเงินเยอะนี่พี่หมีพี่หมีเหรอพี่หมีเหรอนี่พี่หมี
อะไรฮะพี่หมีแล้วยังไงอ่ะเขาแฟนคลับเชียร์หมีอ่ะ
Yeah so cute so cute เหรอนี่แซกโอ้
ทำไม อ่ะ
ไอ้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 
โหหัวร้อนหัวร้อน เรียบร้อย
แซงโอ้โห
หรอตอนนี้แซงพวกครูบอดี้แกรนนี่แล้วก็เจ้าหมีได้แล้วนี่เห็นไหมล่ะโธ่ไปต่อนี่แซงอีกแซงอีกสวัสดีครับสวัสดีทักทายทักทายเพื่อนๆทักทายเพื่อนๆมาแล้วโอ้โหอันดับสี่โอ้ ขออันดับสี่ เออนั่นแหละดีๆได้ดีๆ
เขาไม่มีใครให้แกอันดับ4หรอกเจ้าต่อตอร์ปิโด
ฉันขออันดับสี่นายเออนั่นแหละขออันดับสาม
โอ้ลำดับไปทำไมฮะลำดับไม่มีความหมายหรอก
เอ้า จริงเหรอชาตินี้แกจะได้เข้าไปดูตุงๆไหมเนี่ยฮะ
คงไม่ได้เข้าไปดูอ่ะตอนแรกฉันก็อยู่ใกล้ๆจะเข้าแล้วแกก็กดเนี่ยไม่ได้เข้าแน่นอนอ่ะ
นี่อ่ะก็ได้เข้าแน่นอนแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวฉันพาเข้ามา เด้อันดับสามแล้วเป็นไง
มาเข้ายังไงอ่ะฉันก็อยู่ที่เดิมเนี่ยแหละ
อุ๊ย แกก็มากันสิเร็วๆสิเนี่ย
ฉันแซงไปก็แซงไม่ได้อ่ะมี FC ผู้น่ารักอยู่ข้างหน้าใครจะแซงลงอ่ะ
โอ้โห
ใช่
น่ารักซะด้วย
โอ้โหนี่ครับเรากดซื้อไปเรื่อยๆนะครับ 15M 15M ก็ยอมนี่เป็นไงมีอีกไหมมีอีกไหม10วิ10วิ ไม่ให้8 7 6 5 4 3 2 1ขอเถอะ อุ้ย
เจ้าต่อมันเข้าไปแล้วครูบอ ดี
โอ้โหไปเร็วมาก
อุ้ยแฟนคลับ อุ้ยมีแฟนคลับแฟนคลับ <laughs> แฟนคลับแต่งตัว <laughs> น่ารักมากดี โอ้อ๋อนี่มันเป็นไนท์คลับว้าวว้าวแดนกันใหญ่โอ้โห เห็นแต่ร้านอาหารแต่ตุงตุงไม่อยู่ <laughs> แสดงว่าตุงตุงเปิดกิจการไว้นะครับแล้วก็อาจจะไปนอนแล้วตอนนี้เป็นดีเจแทนตุงตุงอาจจะอาจจะเย้เป็นไงล่ะ ไอ้นี่น่าจะร้านใหม่ของตุงตุงแน่เลยครูบอดี
อ๋อแปลว่าเมื่อกี้เราไปไม่ทันอีเวนต์ของเขาใช่ไหมเขาถึงได้รีบไปธุระต่อ
ไอ้ตรงตัวนี้ถ้าเกิดเราเข้าแถวได้เราคงโดนทุบหัวใช่ไหมเนี่ย
มันมา ไม่เราน่าจะจับมือเขานะ
เดี๋ยว
เขาถือไม้นะเจ้าต่อตอร์ปิโด
แต่ว่านะเราต้องรีบไปต่อแถวก่อนดีกว่าแต่ว่าเงิน อ้าวโดนแซงเหรอเจ้าหมี
โดนแซง
ฉันจะแซงแกแต่ตังค์ไม่พอเอ้ยแซงได้นี่นาแซงดีกว่าดิ
เฮ้ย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 อะไรไอ้ต่อแซงได้ยังไงอ่ะ
เป็นไงล่ะเฮ้ยมีอัปเกรดด้วยเหรออัปเกรดคืออะไรอ่ะอ๋ออัปเกรดอันนี้เงินมันนี่เงินเยอะขึ้นทุกคนอ่ะแล้วเราเอาเงินไปซื้ออะไรอ่ะเดี๋ยวนะมันมี
เอาเงินมาซื้อที่อย่างนี้ไงแล้วก็แซงแก
แซงคิวไงกดแซงคิว
อ๋อแซงคิว
นี่
นี่ไงแต่ว่าเงินไม่พออ่ะโอ้โห
ใช่
เฮ้ยพอแล้วนี่แซงเจ้าหวี
แกไม่แซงคนข้างหน้าไม่แซงแต่ฉันน่ะ
ก็ได้รอเราแข่งกันอุ๊ยอุ๊ย
นี่
ทำไมแถวมันยาวจังเลยยาวกว่าอันเมื่อกี้
คนเขารู้ไงว่าตุงตุงไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วเขาเลยออกมาไง
เอ้ยแต่มีของขวัญทุกคนนี่ของขวัญรับได้1นาที3นาที8นาที18นาทีโอเค แล้วก็มีดาวนี่ด้วยอันนี้กดเคลม อ๋อ rebirth ได้ แล้ว every young to ตุงนี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ run to ตุงไปหาตุงตุง fire alarm อ๋อนี่ไง fire alarm มีอีกงั้นฉันต้องไปข้างหน้าไปเลย ทุกคน ไป
ฮะ
สร้างการประกวน
ไป จะ
ทำไมหมีไม่ขยับอ่ะทำไมหมีอยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่
มีอยู่ที่
ฮะ
เดี๋ยว
เดิม <laughs> มีอยู่ที่เดิม
เดี๋ยวทำไมหมีอยู่ที่เดิมคนอื่นเขาขยับหมีไม่ขยับได้ยังไงอ่ะฮะ
เป็นไงฉันกลับมาแล้ววู้ฮู้ เอ๊ะเดี๋ยวนะไอ้กองตรงกลางนั่นคืออะไรอ่ะอย่าบอกนะว่า
กองขยะเหรอ
ตุงตุงจะ พาเราไปขยะนั้นไม่จริงนะไม่แน่ใจเพื่อนๆแต่ว่าเห็นตุงตุงมีแสงสว่างอยู่ตรงนั้นน่าจะปลอดภัย อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าจะปลอดภัยจริงไหมเราจะเจออะไรกับตุงตุงไหมเมื่อกี้นี่คือตุงตุงตัวจริงนะครับแอบมาอยู่นี่นี่เองมาลองดูเดี๋ยวเราจะแซงคิวต่อมี400,000แล้วแซง ปึ๊บนี่โอ้ยน้องบอกแซงผมได้นะโอ้ย <laughs> น่ารักมากแล้วก็แซงไปจริง
พูดขนาดนี้แกยังจะกล้าแซงน้องๆเขาอีกเหรอฮะ
<laughs> นี่เราต้องทำเพื่อคอนเทนต์นี่เราก็แซงอีกเป็นไง
แกต้องเป็นคนยังไงอะฮะแซงแฟนคลับเนี่ยเจ้าต่อตอร์ปิโด
ไหนแกก็มาแซงฉันให้ได้สิเจ้าหมี
แป๊บนึงเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแฟนคลับนี่หน่อยเดี๋ยวฉันจะโค่นเจ้าต่อตอร์ปิโดให้ทุกคนเอง
ยากหน่อยนะน้องยากหน่อยนะน้องหมี
ฉันไม่ น้องหมีที่แกพูดว่าฉันน้องหมีเหรอครับคุณลุงจอกอะ
โอ้ลุงเป็นลุงเลยเหรอ
ใช้อายุแค่เป็นลุง ยลุงลงมาได้แล้วถ่าย ลุงลงมาได้แล้ว
ไม่มีทางเราฉันตอบทำไมไม่มีทาง
เป็นลุงเหรอ
ฉันจะไปข้างหน้าให้ได้
ลุงต่อ
นี่แกพูดอย่างนี้งั้นแกก็ต้องเจอนี่ไม่รู้คืออะไรอ่ะ
เจออะไรเจออะไรฮะแกจะให้ฉันเจออะไร
ไปเลยทุกค
โอ้ยโอ้ย
นไปเจอตุงๆกันเลย
อุ้ยอุ้ย ไอ้ทุกคนไปลุมตุงตุงกันแล้ว
ลุมตื้มมันลุมตื้มมัน
ตุ้งไงนี่แน่
ตีตรงๆแล้วเอาไว้ตีตรงๆแล้วทุกคน
นี่ตีตุงตุง
Oh my god.
นี่ช่วยกันช่วยกันตีตุงตุง
นี่แน่ทุบเลย
ทุกคนมาช่วยกันตีตรงๆ
นี่แน่ นี่
นี่แน่
แล้ว
นี่นี่
แฟนคลับทุกคน
เป็นไงล่ะฮะลุงลุง
โดนเจ้าตุ้งตุ้งนี่แน่
นี่ ตุงตุงตุง
ไหนบอกว่าจะจับมือตุงๆไง
เอ้ย
ด้วยไม้อะ
เร็ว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 
โอ้ยแล้วทุกคนตีตุงๆกันหมดเลยทุกคนรุมตีตุงๆก็
เร็วเป็นไงนี่เอา FC มาถล่มเอา FC มาถล่มตุงตุง
เอา FC
อโยพยา
นี่ FC ตีตุงๆแล้วตี
นี่เหรอ
ตีตีตี
มัน
เลยตีมันเอาตีมาเลย
ตีอุ้ยไกลแล้วไกลแล้วเหลือครึ่งหนึ่ง
นี่
นี่แหละนี่แหละเอา FC มาถล่มตุงตุง
ครับ น้องๆเขาอุตส่าห์ให้เราแซงนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะทำให้น้องๆเข้ามาตีตุงๆนะครับเป็นไง
ใช่ ใช่ทุกคนเข้ามาตีตุงตุง
เนี่ย
เป็นไงทุกคนไม่ต้องแซงกันแล้วนี่ตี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 
ดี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  ตายสายตุงตุง
ตีอุ้ยไกลไกลไกลแล้วเจ้าต่อเลือดเหลือ12แล้วตอนนี้
นี่แน่นี่แน่ นี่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 
อู้นี่ตีตีตีระวัง
ตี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 
เฮ้ยแล้ว
มันทุบเราด้วยนะ
เร็ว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 ตุงตุงก็จะตายแล้วลาดบอสตัวสุดท้ายลาดบอสตัวสุดท้าย
ระหว่างนี้นะครับ ระหว่างนี้ให้แฟนคลับตีนะครับเรามารีวิวบ้านตุงๆกันดีกว่าตอนนี้บ้านตุงๆมีนี่เอ้ยนี่อะไรอ่ะตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีประตูตรงนี้มีขยะกองเต็มไปหมดเลยตุงๆสกปรกมากแล้วก็
ไอ้ตุงตุงสกปรกมาก
มีโซฟาไม่มีทีวีแล้วก็ตุงๆนี่
มีโต๊ะอาหารด้วยหิวข้าว
นี่ไง อุ้ยโต๊ะตุงๆใหญ่มากเลยเจ้าหมีเห็นปะ
ทุบทุบทุบเจ้าตุ้งตุ้งใกล้ตายแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยตุงตุง ตุงตุงนอกไปแล้ว
เรียบร้อย
ไปแล้วนี่เนี่ยข้าวเหรอฮะ
นี่เหยียบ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 
เหยียบเหยียบ
ข้าวตอนตี
เหยียบ
3 เหรอ
เหยียบเหยียบ
ฮะ
เอาเหรอ
ข้าวตอนตี 3นี่ไง
ในที่สุดเราก็จัดการเจ้าตุงตุงได้แล้ว
แล้วมันก็เกิดใหม่แล้วก็ต่อตอนนี้ข้างหน้ามันเกิดใหม่อีกแล้ว
ฮะเกิดใหม่แล้วเหรออ๋อดีครับเกิดใหม่แล้วนะครับ แล้วเราจะตีไปเพื่ออะไรกันเนี่ย
นั่นนะเจ
บ๊ายบายทุกคนนี่แฟนคลับทุกคนมาบ๊ายบายกันเร็วนี่มานั่งมาโซฟามาโซฟาเร็ว
แล้วแฟนคลับทุกคนมาเป็น เร็ว
มามาทุกคนมาเลยจ้า
นี่แฟนคลับมาถ่ายรูปกันแฟนคลับโอ้เอาละเอาเลย
เร็วมาเลยมาเลย ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกันแฟนคลับมาเร็วมาเร็วมาเร็วโซฟามาโซฟาเร็วนี่ครับแฟนคลับทุกคนมาเล่นด้วยกันนะครับนี่เห็นไหมดูตัวผมอยู่เหลือเท่านี้
ใช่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 
<laughs> เชเร็วเชชีส
มามามา นี
พร้อมกันกระโดด
เอาตรงๆมาถ่าย
่
นะอ้าวตรงๆมาถ่าย
ด้วย
<laughs> ตรงตรง
ตุ้งมาถ่ายด้วยนี่เนี่ย
ตุ้งตุ้งตุ้งมาถ่าย
ตรงตรงระวังตรงตรง่
นี
แขกรับเชิญ
ตุ้งตุ้งมาถ่ายรูปด้วย
นับ 3 2 1กระโดดพร้อมกันนะ
อ้าว3
3
3
2
2 1กระโดด
1กระโดด
เอาเล
กระโด
ย
ดกระโดด
โอ้
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบ้าย
เย